ครับมาดูวิทยุ AM FM นะครับ ตัวนี้ SONY นะครับ ICF-S60 นะครับ ก็สภาพนะครับ เสามี บุบหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวฝาปิด ไม่มีมานะครับ ฝาปิดรางถ่านครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ FM นะครับ ตัวเสาไม่ใช่ของเดิมนะครับ
ในตู้เย็น
สองสายเนี่ยปัญญาประเภทไหน
พบกันระหว่างโบ้
45 นาที
เจ๊ยาชัยภูมิด้วยนะครับ
เพื่อนยังไม่มา
จะกินข้าว
นักร้องเสียง
คดีกรณี
ก็รับชัดเลยนะครับ มาดู AM บ้างนะครับ
ใจเย็น
สนใจในธรรมทั้งหลาย
งานผมแบ่งเพลง ทีนี้มันก็เนื่องจากว่า
และสนใจก็ติดต่อสอบถาม
ก็ค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก็ ตำหนิก็คือไม่มีฝานะครับ กับเสานี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้